แล้วมาดูเมนู เมนูลัดกันดีกว่าข้างนอกเนี่ยฮะเมนูลัดข้างนอกเนี่ยครับ นะครับ เมนูลัดข้างนอกเนี่ย ขวาสุดนั่นก็คือเป็นเมนู pop pop-up ที่จะเปิดเข้าไปสู่เมนู พัฒนาตัวละครแล้วก็เมนูสนับสนุนทั้งหมด ทั้ง อะไรล่ะ สิบห้าเมนู กับเมนูพัฒนาตัวละครอีกสี่เมนูทั้งหมดสิบเก้าเมนูอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็เป็นเมนู กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนี่ยจะมีเตือนแวบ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 เนี่ยว่าตอนนี้เราสำเร็จอะไรไปแล้วนะครับต้องไปรับรางวัลอะไรที่ไหน และเมนูต่อมาก็เป็นเมนูตัวละครนะเมนูที่สามจากขวานะครับอันนี้ก็เข้าไปดูตัวละครอ่ะลองดูเมนูกระดิ่งก่อนแล้วกัน อันนี้ไม่ใช่นะครับ เมนูกระดิ่งเขาแตะรับไปปั๊บเนี่ยคือเขาให้เรามารับรางวัลเนี่ยเราสำเร็จแล้วเราก็แตะรับรางวัลไปแล้วก็ กดประตูออกนะครับออกออกทางประตูนะครับอย่าไปออกทางหน้าต่าง ออกประตูเรียบร้อยแล้วก็ เข้าไปที่เมนูตัวละครนี่ไงฮะเมนูตัวละครก็เข้ามาดูว่าตัวละครเราใส่อุปกรณ์อะไรบ้าง อะไรมีอุปกรณ์อะไรมาใหม่จะอัพอะไรจะนะฮะจะบวกอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็ออกประตูไป ต่อไปเมนู เมนูที่สี่เมนูด่วนที่สี่จากขวานะครับอันนี้เป็นเมนู ทำ quest นะครับนี่ ภารกิจเสริมนะครับภารกิจเสริมเนี่ย นะครับเนี่ยครับภารกิจเสริมอันนี้ นี่ได้ภารกิจเพื่อ เก็บ darksteel อีกหนึ่ง หนึ่ง เค นะครับไปทำเลยนะฮะเนี่ยอันนี้เป็นเมนูที่สี่นะครับเมนูที่ห้าเมนูด่วนที่ห้าอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเมนูที่เข้าไปดู clan นะฮะเนี่ยเข้าไปดู clan เราเนี่ยนะครับเนี่ยฮะเข้าไปช่วยในการพัฒนา clan เนี่ยนะครับ เนี่ยปั๊บเนี่ยไปลง ไปให้คะแนนไปไปเพื่อไปอัพไปอัปเกรดเนี่ยไปร่วมกันอัปเกรด รายละเอียดของ clan ต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับ เข้าไปโดยประมาณนะครับเอาออกประตู เมนูที่หก ซ้ายสุดนะครับของของขวากลุ่มขวาบนนะครับ ตะกร้าครับไป mall นะครับ ไปไปเมียมอล เอ๊ะมันยังไงชอบกล mir โฟร์ mall นะก็จะไปเนี่ยไปซื้อนะครับ ใครที่เป็นสายเติมก็เข้าไปเติมได้จะเติมอะไร ไม่ใช่ทุกๆนะครับเนี่ยไปเติมเนี่ย นะฮะเนี่ยเป็นพันเลยเนี่ยเป็นพันเลย เนี่ยเติมไปเป็นพันก็จะไปเก็บ draco มาขายได้เมื่อไหร่จะคุ้มเนี่ย อ่าแต่ถ้าซื้อด้วย ถ้าซื้อด้วยเหรียญทองแดงก็โอเคอยู่เพราะเหรียญทองแดงมันได้มาจาก อ่าในเกมใช่ไหมฮะเนี่ย ก็มาซื้อตรงนี้ได้ เนี่ยนำมาดูได้นะครับเนี่ยฮะยี่สิบเก้าบาทก็มีถูกๆก็มีนะครับถูกๆก็มี นะฮะเนี่ย อันนี้ใครเป็นสายเติมก็มาตรงนี้นะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยสายฟรี นะสายฟรีสายชิวๆ ไปช้าๆเรื่อยๆมาเรียงๆไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร ไม่ต้องไปแข่งขันครับสบายๆ ไม่งั้นเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องเครียดไป ถ้าไปแข่งขันกันต้องรีบเร่ง มันต้องไปตีกันอะไรเงี้ยโอ้โหมันก็เหมือนจะ เอา เอาอะไรล่ะ เอาเอาตัวเราเองนะเอาความรู้สึกของตัวเองไปปลดปล่อยในเกมมันก็ยังไงอยู่พาเครียดเปล่าๆนะฮะสำหรับแอดเองก็ใส่ฟรีไปอย่างเงี้ยครับชิวๆครับอย่าอะไรมากมายครับ นะฮะ อ้าวมาดู อันนี้เมนูอยู่ที่มุมซ้ายนะครับมุมซ้ายบ้าง เมนูมุมซ้ายตรงนี้ก็จะเป็น เมนูปาร์ตี้นะครับเมนูปาร์ตี้ นะส่วน ตรงนี้ก็ไอ้รูปจดหมายนี่ก็คือเข้าไปรับรางวัลนะครับเข้าไปรับรางวัล ไปดูว่าเขามีอะไรเราส่งให้เราทางจดหมายบ้างไหม มีรางวัลมีจดหมายมาชี้แจงกันเนี่ยเนี่ยของรางวัลส่งทางจดหมายมารับไปแล้วหรือยัง นี่ฮะ เนี่ยแล้วเขาก็จะแจ้งมาอันนี้เนี่ยแจ้งมาว่าเราเข้า raid เนี่ย raid เนี่ย สำเร็จไหมหรือเราแพ้อะไรมาเนี่ย เนี่ยเราแพ้ อะไรเนี่ยผู้ทำลายล้างปีศาจกระทิงเนี่ยเราไปสู้กับมอนโดนมอนตีร่วงมานะครับมอนมอนตีร่วงมาก็เขาจะรายงานที่นี้หมดเลยหรือว่าโดนใครทุบมาเราก็จะรู้จากตรงนี้ ต่อไปเป็นเมนู ที่สองเนี่ยเป็นเมนู ไอศครีมโคนเนี่ยนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้รับรางวัลรายวัน นี่นะครับ เนี่ยรับรางวัลรายวันนะนี่เราได้แล้วนี่ครับนี่รางวัลท้าทายเราเนี่ยผ่านแล้วเนี่ยท้าทายเราเนี่ย ผ่านแล้วแตะเข้าไปเลยครับนี่ สัปดาห์ที่สองได้รับรางวัลแล้วนี่ พอสัปดาห์ที่สองเราผ่านปั๊บก็มารับรางวัลที่อันนี้นะครับ อ่าได้เป็นยาเม็ดบำรุงกำลังเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี หนึ่งชั่วโมงหนึ่งหนึ่งแผงนะครับหนึ่งแผง นะโอเคเลยหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือเป็นการเติมแล้วซื้อนี่คือการเติมแล้วนะครับ จะซื้ออะไรถ้าเป็นสายเติมก็ก็ดูนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โหสองร้อยเก้าสิบเก้านี่ถ้าเราหา draco ก็ต้องไปหา draco ประมาณ สองเหรียญ สามเหรียญ นะครับสามเหรียญ เหรียญหนึ่งตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือประมาณ แปดสิบแปดสิบบาทได้ไหม นะประมาณนั้นนะครับประมาณสามสี่เหรียญ นะสิ่งถึงจะได้คืนสองร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะโอเคครับแล้วก็มา อันนี้ เมนูกลมๆนี้นะครับ อันนี้เป็นเมนูค่าเอฟเฟกต์การเพิ่มเพิ่มพลัง นะเพิ่มพลังก็เพิ่มการเก็บค่า อี เอ็กซ์ พี ให้ได้เยอะๆ ตอนนี้เราไม่ได้ใช้นะครับเราไม่ได้ใช้นี่นะครับถ้าจะใช้ก็แตะคำว่าเติมเข้าไป พอแตะคำว่าเติมปั๊บเนี่ยเราจะมี เนี่ยมีน้ำยายาเม็ดเติมพลังทั้งหกสิบนาทีแล้วก็สามสิบนาทีเนี่ยอย่างละ เท่าไหร่สิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดแผงเราเติมครึ่งชั่วโมง นะฮะเราจะเลือกเติมครึ่งชั่วโมงก็แตะไปที่สีเขียวนะครับยาเม็ดแผงสีเขียว แล้วก็ใช้แค่หนึ่งแผงพอ ประหยัดประหยัดเอาไว้ใช้เวลาจำเป็นนะครับเนี่ยได้สามสิบนาทีก็แตะใช้ไปเลยนะครับแตะคำว่าใช้แตะปั๊บเนี่ยฮะตรงนี้ก็มาแล้วครับเราก็แตะเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง แตะปั๊บเนี่ยมาแล้วครับ เราก็จะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมา หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามสิบนาที นะตรงนี้จะเป็นการทำให้เราเวลเร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราทำให้ตรงนี้ได้เป็น สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหจะไวมากนะฮะแต่ว่าไม่ง่ายนะครับไม่มีอะไรง่าย ก็สุดท้าย เมนูสุดท้ายอันนี้ก็คือเมนูที่ ที่ตัวละครของเรา โดนหวดหมอบกระแตนะครับ ถ้า แตะแตะตรงนี้นะครับแตะตรงนี้นี่ตรงนี้ ค่า อี เอ็กซ์ พี ของเรามันก็จะหายไป หายไปแสนแสนกับแปดพัน เนี่ยเราต้องมารับคืนนะครับต้องมารับคืน นะ รับคืนได้สามสามครั้งนะครับ อ่ารับคืนเลยปั๊บ รับคืนหนึ่งครั้ง รับคืนครั้งที่สอง อ่าหมดแล้วพอรับคืนนะปั๊บเนี่ยค่า อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้เราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ค่า อี เอ็กซ์ พี แถบสีฟ้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้น นะถ้าตัวละครเราตายนะค่า อี เอ็กซ์ พี มันก็จะลดลงไง อ่ะตอนนี้เราผ่านภารกิจแล้วนี่ เห็นไหมครับผ่านแล้ว ก็แตะรับเลยรับรางวัล อ่าได้อีก หนึ่ง เค แล้วนะครับ darksteel ไม่ต้องไปแย่งกับใคร นี่นะฮะ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ อ่าส่วนเมนูข้างล่างนี้ เมนูข้างล่างนี้สี่เมนูนี้ก็จะเป็นเปลี่ยน deck ก็คือ เข้าไปเปลี่ยนเอ่อชุดนี่ครับ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเขาเรียกอะไรล่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนกลุ่ม ของอุปกรณ์ที่จะใช้ในการต่อสู้ครับเปลี่ยนกลุ่มปั๊บเนี่ย มันก็ทำที่เราตั้งไว้อย่างเช่นเอ่อ กลุ่มของหิน เนี่ยถ้าเปลี่ยนไปอันที่อันที่สามเนี่ย เนี่ยพลังเหลือสองพันสาม ถ้าอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งเป็นสองพันสี่ถ้าเด็กที่สอง เป็นสองพันสามอีกนะฮะ อันที่หนึ่งดีกว่า อันนี้เป็นเด็กตัวละครมั้งเนี่ยเอาไปดูนะครับเขาแตะไว้ที่ตัวละคร เนี่ย นั่นก็คือการใส่ชุดอุปกรณ์นั่นเองนะครับ อ่าอยู่ตรงไหนอ่ะ ถ้าไปดูตรงนี้เดี๋ยวอ๋อลืมไปนะครับโทษทีอยู่ตรงนี้นะครับนี่ อยู่ตรงนี้ นี่ครับมันก็จะมีบอกว่าเนี่ย เปลี่ยน deck นี่ฮะเนี่ยเปลี่ยน deck เห็นไหมฮะเนี่ย เราจะใส่ทั้งหมดกี่ชุดเนี่ยมันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้า นี่คือชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งจะมีพลังตรงนี้ พลังตรงนี้นะครับแปดร้อยหกสิบสามนะครับ พอแตะชุดที่สอง อ่าพลังเหลือสองร้อยกว่า ชุดที่สามเหลือร้อยกว่า เนี่ยเพราะฉะนั้นใช้ชุดที่หนึ่งเนี่ยดีสุดแล้ว นะพลังลบบวกไปแปดร้อยหกสิบสามเนี่ยดีสุด เนี่ยนะครับนี่คือการเปลี่ยนเด็กนะครับ แล้วก็เมนูต่อไปก็จะนี้จะเป็นการ พูดคุย เนี่ยเป็นการพูดคุยอะคุยในแคลนนะฮะอันนี้คุยกันในแคลน เนี่ยนะครับ คุยกันในปาร์ตี้ เนี่ยนะครับหรือจะคุยกับใครอันนี้เป็นเมนูเกี่ยวกับเรื่องการคุย เราไม่เอาเราก็กากบาทตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เมนูคนนี่ลักษณะท่าทางใช่ไหมครับ ลักษณะท่าทางเราเลือกเราชอบท่าทางอะไรแล้วก็แตะไปตัวละครเราก็จะเปลี่ยนท่าทางเนี่ยมีปรบมือมี มีเต้นมีกระโดดอะไรได้มีนั่งอะไรเงี้ยเหมือนอันนี้เหมือนเหมือนใน เหมือนในคาบาวเลยคาบาวก็จะมีท่าทางตัวละครเนี่ยไปนั่งชิลริมชายหาด เนี่ยเนี่ยมีเลยทำได้เลย นะ แล้วก็กากบาทออกไปนะครับเราไม่ใช้แล้ว ต่อไปก็จะเป็น ระยะไกลระยะใกล้ อันนี้ก็หมายความว่าอันนี้เราอยู่ระยะไกลก็คือตัวละครเราจะเล็กเราก็เหมือนว่าเรา เราซูมเอาออกไปนั่นเองถ้าจะแตะเข้าไปอีกที มันก็จะ zoom in ปุ๊บ มาเป็นควบคุมเองควบคุมเองนี่คือเราก็จะใช้วิธีการทางนะครับทางหรือบีบนิ้วถ้าบีบนิ้วมันก็จะเป็นซูมเอาถ้าทางมันก็จะเป็น zoom in เข้ามาอันนี้คือเราควบคุมด้วยตัวเองนะครับเนี่ย เนี่ยได้หมดเลยโอ้อย่างนี้เกมอย่างนี้ชอบมากเลยครับเนี่ยให้เราควบคุมมุมมองควบคุมเอ่อ zoom in zoom out ได้ด้วยตัวเองอิสระเงี้ยโอ้โหสุดยอดมากชอบมาก นะฮะ มันดูมันอิสระนะมันใกล้เคียงสภาพโลกจริงไง แล้วแต่จะคุมเองอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นระยะประชิด เห็นไหมฮะมันจะมีสามอันสลับกันระยะไกลระยะประชิดแล้วก็ควบคุมด้วยตัวเอง ระยะประชิดนี่ตัวละครเราจะใหญ่นะจะโตนะฮะเราก็จะเห็นภาพตัวละครเราต่อสู้ได้ชัดเจนขึ้นแต่ข้อเสียก็คือ มีใครย่องแอบมาตีตัวละครเราเนี่ยเราจะมองไม่เห็น นะเพราะว่ามุมมันแคบเขาอยู่นอกข้อนอกสายตาของเราเพราะฉะนั้นต้องปรับเป็นระยะไกล นะฮะ ปรับเป็นระยะไกลเนี่ยเพื่อให้เรามองเห็นภาพมุมกว้างตัวละครตัวไหนที่วิ่งเข้ามาไล่ตีตัวละครเราเราเห็นเลย นะครับ เนี่ยฮะ ไอ้นี่ตัวละครเราได้รับ ได้รับของนี่จากไหนเอ่ย อ๋อ น่าควรจะได้ drop จาก drop จาก monster ครับ โชคดีนะครับ โชคดีนะครับ อันล่างสุดก็จะเป็นรูป พาหนะฮะ นี่คือการลองแตะเข้าไปดูนะครับ อันนี้ตัวละครเรากำลังต่อสู้อยู่นะควรจะใช้ไม่ได้ อ่า ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวลองหยุดการต่อสู้ก่อนนะครับ อ่า ตัวละครเราหยุดการต่อสู้ก่อนแล้วก็ออกมาข้างนอก ถ้าแตะที่รูปม้า อ่า ก็จะเป็นการเรียกม้ามานะครับ เรียกม้ามาเพื่อขี่ม้าเนี่ยนะครับ เนี่ย แตะอีกทีนึง อ่า ม้าก็ไปแล้ว อันนี้ม้าเป็นม้าวิญญาณนะ เป็นสัตว์วิญญาณ เพราะฉะนั้นมันสามารถจะหายวับไปกับตาได้ แตะอีกที มาแล้ว นี่เห็นไหมครับ นี่ฮะ อันนี้หมดแล้วเมนู เมนูที่เป็นเมนูด่วนก็มีตามขอบจอก็มีแค่นี้ครับ หมดแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สนุกสนานกับการเก็บเหรียญ draco ในเกม mir four นะครับ ปลอดโรคปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ